100,000บ่ขายบ่
มี 100,000 150,000ติ
ซ้ำเซิง
พูดให้
มันโตบ่ใหญ่ปานใด
ผู้ขายเป็นนี่แหล้ว200,000เขาขายเป็น
อืม
<laughs> ผู้คอยพาสิไปป่าแน่ ว่าสิไปป่าแล้วเห็นงูแล้วจับงูแล้วออกมา
ปลาแดกขายน่ะได้นะครับ โลละ15เอา โล15,000สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุคนมื้อนี้เฮาก็ สิพาเลาะตลาดอัตตปือนะ คือมื้อนี้มากับน้องชายคือเก่านะพอดีเฮามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็ มื้อนี้สิได้ พาเที่ยวตลาดก่อน และคลิปต่อไปเดี๋ยวเฮาสิเดินทางขึ้นภูเฮาสิมาซื้ออุปกรณ์อิหยังต่างๆเลยนะ ที่ว่าขึ้นภูนั่นแหละทุกคน มื้อนี้ มาบ่ดอนพร้อม
สบายดี
ไป
น้ำยาซักผ้าเล็กน้อย น้ำยาซักผ้าบริการ
นี่สิอูนอนนั่นหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นภู
ได้
160,000เนาะ หลายหลายอย่างนะ
เอายังเพิ่มทามได้เด้อมันเฮงๆเด้อ
เอาไก่กาแฟไก่
ใช้กาแฟ
กาแฟหยัง
ไปเดี๋ยวรอทั้งหน้าผม
กาแฟเย็นกาแฟร้อน
เดี๋ยวรอกันหมอกาแฟทง
อ๋อกาแฟซอง
เสียงยังแฟมฟงแฟมเฟิร์ส
ครับ เออ ใส่เอ็มใส่พอดีไปเลย
นี่เป็นตลาดอัตตปือ ถือว่าตลาดใหญ่อยู่นะทุกคน มีกุ้งพอนะ กุ้งปลาหมึก
พัก เอาถึงกูถึงบ่
ผักบ่
อ่ะ
บ่แม่นก็มีอยู่
จะไร
เดี๋ยวทำเขาก่อนมาเดินมาเลย
เป็นยังก่อน
พักมีอยู่บ่พัก
ผักมีอยู่บ่อยู่
เอาเวลา
พักมีอยู่บ่
ต่าง
มีหาแล้วดูว่า
บ่มีแล้ว
แล้วก็ซื้อมา พวกหอมพวกอันนั้นนี่ไปพักเกษตร
ๆเอามารวมๆกันผักบัวผักอะไร
เอาไป
นี่เดี๋ยวเราซื้อผักเอาไว้เดินทางขึ้นภูพร้อมนะ
หน้าเอาได้มี
โอเค <laughs>
จ่ายเนาะ
อันนี้ปลาแดก ปลาแดกขายน่าได้นะ โลละ15โอ้ โล15,000
หน้าเขาจะเอาเป็นปลานะมัน พริกเล็กคือสิบ่มีดอกพริกก็เอาเนาะ
โอ้เท่าแก่จ่ายได้มัน
เอาจ่ายตัวซื้อกาแฟเด้อ
เออโอ้ปลา โต กาแฟเพิ่น100,000โอ้สลัดแล้ว
ว่ากาแฟ เท่าไดกาแฟ
เอา
50บ่
เออเอาตัว 50นะบ่
สอบหนึ่ง อันนี้ก็กว่าได้50ได้
อืม
รวมๆแล้ว
เออเอา
แม่นบ่กว่าบ่
บ่กลัวนะ จังแล้ว
บ่ฮอดเลยครับ
โอ้นี่มีขายปลาดุกปลานิ่นพร้อมนะ นี่ถือว่าเป็นตลาดสดนะ อันนี้ทั้งหมด45
ของซาโก กันมีผักมีมะนาว พริก
โอ้มีกล้วยพร้อม
เฮ็ดยัง เฮ็ดยัง
บ่หลาย
กระเทียม
อยากได้บ่หลาย
โลละ22ก็เอา ครึ่งโลซะเป็นได้
ครึ่งโลตกไปนี่ครึ่งโล20,000
เออ เอาไหม
เอารวมกันครึ่งโลนะ
รวมอ่ะรวมครึ่งโล10,000
อ่า
ไฟยังโทรศัพท์บ่
YouTube เหรอ
<laughs>
YouTube เหรอ แค่นี้เราออกมาซื้อพักซานี่
เออ เท่าไหร่อ่ะ
10,000
10,000โอ้
หลาย
อ่า
ตื้มละลาย
ฮะ
ตื้มเนาะ ใจ
ขอบใจขอบใจ อ่ะ
เอาตอนเดียวเหรอพอแล้วเหรอ
ใน 10,000 พอละ
ใจได้
เลย
ได้หนึ่งก้อยก็
นี่ขายของขนมนะ
แล้วก็อันนี้เครื่องผักเขาจะเอาขึ้น
โอ้ซื้อหลายอย่างเนาะมันนี่ซื้อข้าวพร้อมปะ
ผู้ เอออันนี้ก็แบ่งขึ้นผู้น้ำ
แบ่งเป็นคู่นะ
อันนี้ให้แม่เฒ่า
แม่เท้า โอ้นี่ข้าวสารมันเนาะ
อันนี้ข้าวสาร
อันนี้ก็
ว่าอันนี้มันข้าวจ่าได้แม่เฒ่ากินข้าวเหนียวบ่ได้
โอ้
อืม
เอาซื้อหลายอย่างอยู่ มันหลายเติบบ่มันนี่
อืม
มันหลายมันได้
800,000ไป
800,000ไป โอ้ มาใน สวยงามนะทุกคนแนมไป
ให้เจ้าใส่ครบเมื่อหรือเปล่า
ทางหลังนะเป็นนั่นนะมันนั่นนะ
ความคือพูดแต่
เป็นภูมันนะ ตั้งนะ ยอมรับเลยสวยงามเลยทางนี้
อันนั้นไปใช้ก็ต้อง ให้สร้างเข้าไปเห็นอันนั้นก่อนนะ จังมือนะ พักรถก่อน เอาไป อยากเหลือเงินนะโอ้ย ได้ทำได้ ก็กินข้าวเจ้าน้ำแม่เลย กระสอบหนึ่งเดือนหนึ่ง
มานี่นะสังเกตเห็น เพิ่นขายงูนะจักงูยังทุกคน สองคนนะสองเถา เดี๋ยวซื้อเอาไปเห็ดกิน จักเพิ่นสิขายลายปานใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน อ๋อตัว
แม่ขายบ่
ใหญ่แท้
ไฮ
ตัวเท่าไรเนี่ย
เซนหก
โอ้ 160,000โอ้
โอ้ยยังเป็นอยู่เนาะ
เอาแต่ เออตัวเป็นๆจับอยู่ป่า
อ๋อทุก
มันเข้าในหูอันนั้น ใหม่ คนใหม่
มีแนวอันนี้บ่
ฮอตโลวะนี่
งูสิงบ่
ได้แล้วโลปลาย
งูสิงเนาะ
งูสิงเสือก
สิงเสือ
จับไอ้งูสิงโต
โอ้แล่นไวขนาดเนาะหมดตัว
ได้เอาบ่
เห็นปะ
เอาบ่
เอา
เอาเลยเอาเลย
กันเอาใส่กระสอบ
เอาเต้เอาสวย
เอาเลย
ได้นะซื้อนะแม่
พี่ซีได้งูอันนี้ เอ้ยจีกจีกจับบนนะ
100,000บ่ขายบ่
นี่เซนหนึ่งเซนห้าตี
กำเซิง
พูดให้
มันโตบ่ใหญ่ปานใด
ผู้ขายเป็นเนี่ยแล้ว200,000เขาขายเป็น
อืม
ผู้คอยพาสิไปป่าแน่ ว่าสิไปป่าแล้วเห็นงูแล้วจับงูแล้วออกมา
สิไปป่า
อืม
ขึ้นภูอันนี้นี่บ่
แม่นแหละ
เออ
ไปพอกันซะ
โอ้นี่นะ
แต่ค่อยก็สิขึ้นคือกัน
ผู้ก็อยู่ทางหลังนี่แหละทุกคนนี่ เพิ่นสิขึ้นผู้แต่ว่ามาผัด เ
โอ้
อะไร
ห็นงูก่อนเนาะ
โอเคจัดแล้วนะ
โดย
เอา
จัดรถตามคนหาคนละ50
ใส่ เออ
คนละ
โอเค
เออ
50เอาไหม
เอา
ใส่กระสอบ
เออ
โอเคเอา
เอาหางมันลงก่อนเต้
ยุ่มยุ่ม
ตัวหนึ่งแสนหาได้งูไง ไงแต่คือว่าแพงได้ ตัวเป็น
ตัวเป็น
เอาไปขายเป็นเนี่ยยังแพงกว่า
เสือกสิเออ
มันนั่นนะ
จะได้สิได้เสือก
จะได้สิได้เสือกให้เรา
เครือเซอร์ก็ได้ไอเยี่ยม
มัดได้ดีได้จะได้ไปอยู่รถ
เออ
ต่างดอก คันไปหยุดรถจ้ะ มาดอนมีบ่หา
50
เออ
จักเลย
คอยในบ่มีเดี๋ยวสิไปป่า
นั่นแหละยังว่าสิไปป่าบ่มีแล้วเดี๋ยวถ่ายกัน
ไอ้มันเครือบี
เออเอา
อันนี้นี่
อืม
เอาไปบาดนี้
ขอบใจ มีเชือกมัดอีกเด้อเด้อเด้อ
ขอบใจเด้อ เอ อบาดนี้แหละสิขึ้นภูหน่วยนี้เนาะบาดนี้เนาะ
โดย
แม่นแหละ
โอ้โถ หมอยางไปขึ้นภูนี่ประมาณจักชั่วโมง
หุย ผู้รีเพนเพิ่นแลหอด
เฮ้
ปาดโถเบิ่งใกล้ๆนี่นะ
ใกล้แต่ว่าบ่อนจุดที่อยากไปนี่มัน
โอ้แต่ว่ามัน
เออ
เขาเจ้าคายงูแล้วเขาเจ้าก็สิขึ้นภูคือกันมื้อนี้
โอ้นั่นน่ะอีกเนาะ
อันนี้ว่าทางขึ้นนะ
นี่ทางขึ้นไป
เออขึ้นนี่เลยเนาะ
ทางเฮือน
อันนี้ผู้ล่วงนะทุกคน
เพื่อขึ้นฮอดนี่ประมาณ3 ชั่วโมงได้บ่
โอ้แน่นอนแน่นอน แต่ว่าผู้นี่สวยงามนะ
ได้แต่หายัง
ซึ่งว่าเฮาก็สิขึ้นผู้หน่วยเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันอยู่โซนพุ้น ทางหน้าผู้
เออคน
เดี๋ยวได้ค่ะไปเบิ่งนำกันนะ คลิปต่อไป
ไม่ยังเขาอันนะไม่กระดงบ่ไม้ยุ่ง
ไม่เป็นบ้า
คลิปต่อไปเฮาจังสิพาทุกคน ขึ้นไปถึง ขึ้นไปหา เบิ่ง เพราะว่า ผู้ที่วางที่เฮาขึ้นไปอยู่พุ่นนะ มันต่างกันต่างจากนี้หลายนะเพราะว่าอยู่ผีสวยงามเด้อ จากที่เฮาแนมเบิ่งนะทุกคน
ยังบ่อันนั้นมันฟัง
โอเค นี่งูสิงนี่ก็อันนั้นไว้ก่อนนะ
โดย
โอ้นี่มันสิงเสือได้นี่
พาไว้ก่อนนะบ่ได้เฮ็ดเพราะว่า เดี๋ยวเฮาสิได้เดิน
สิงยัง
สิงเสือ
ทาง
สิงเสือ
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 เสือ
อืม
มันคือหยัง
ซักได้ มีพิษอยู่ด้วยนี่
ลงมาจากเห็ดกิน
ลงมายังเฮ็ดกินเนาะ
ห้างไหวบ่
นั่นแหละเดี๋ยวเฮาสิได้เดินทาง
เออไปนะกระสอบนั่นบ่ตายแล้ว
ข้างไว้รู้จักดำ
งูเห่า
ขึ้นภูทุกคน
กะเกลือมันเนี่ย
ทางหลังนี่แหละนะ
บ่เดี๋ยวปะนั่นน่ะล่ะ
เอา สำหรับคลิปนี้เฮาก็จบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ทุกคน
เอาไก่หน่อยนะ โตเลย
อ๋อไก่สองแผ่นกูงูยา เอามามัดนั่นนี่
เสียงงู